มาครับ วันนี้มาทำตอกผสมผสานนะครับ ชั้นแรกนี่ผมจะใส่ไปก้านลานกับไม้ไผ่นะครับ เป็นงานไม้ไผ่แบบ ใต้ติวนะครับ วางแบบสลับกันนะครับ เป็น ชั้นแรกนี่จะเป็น ก้านลานแบนนะครับ บวกกับไม้ไผ่ ใต้ติวนะครับ ชั้นนี้นะครับ จะเป็นใต้ติว บวกกับ <coughs> ก้านลานแบนนะครับจัดใส่เข้าไปเลยนะครับ คู่นี้จะเป็นตอกผสมผสานนะครับ จะทำตอกผสมผสานนะครับ สลับกันเลยนะครับ วางแบบสลับกันนะครับ ไม้ไผ่ก้านลาน ไม้ไผ่ก้านลานนะครับ ขอใส่เข้าไปเลยนะครับ วางแบบสลับเส้นไปเลยนะครับ ไม้ไผ่ก้านลาน ไม้ไผ่ก้านลานแบบนี้เลยนะครับ สลับเส้นกันไปเลยนะครับ สลับเส้นต่อเส้นไปเลยนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ เตรียมเส้นตอกไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปจนกว่าเส้นตอกเราจะหมดนะครับ วางแบบสลับเส้นต่อเส้นนะครับ ไม้ไผ่ก้านลาน ไม้ไผ่ก้านลานนะครับ ทำเป็นตอกผสมผสานนะครับ คู่นี้ ใส่เข้าไปเลยนะครับ สลับเส้นไปเลยนะ ก็แบบนี้นะครับ จัดใส่เข้าไป เนี่ยโอเค พอได้แล้วเราก็จะมากระแทกนะครับ อันนี้ด้ามจับนะครับเนี่ย โอเค เราก็จะล็อกเลยนะครับ <coughs> เป็นงานก้านลานผสมไม้ไผ่นะครับ เป็นตอก คู่นี้จะเป็นตอกผสมผสานนะครับ จะมีเส้นตอก4อย่างเลยนะครับ เอาจัดไปครับ